กับการหวนคืนจอเงินอีกครั้งหนึ่งของพระเอกเทวดาครับพูดชื่อนี้หลายสาวสาวๆหลายคนนี้กรี๊ดเลยนะฮะ
อืม อืม กรี๊ดค่ะ
Tik Jesdaporn ครับ
โอ้โห นอกจากจะมีงานหนังนะคุณขาพี่ Tik เนี่ยยังมีงานละครเจาะคิวอีกด้วยนะคะ
ว้าว
งานนี้ค่ะก็เลยทำเอาศรีภรรยาของคุณ Tik นะคะ ดีใจไม่ใช่น้อยจะเป็นเพราะอะไรไปดูกัน
พระเอกหน้าหล่อ Tik Jesdaporn ออกจากป่ากลับมาโชว์ลีลาทะเล้นบนแผ่นฟิล์มอีกครั้งกับหนังคอมเมดี้ดราม่ายอดมนุษย์เงินเดือน ที่ตีแผ่ชีวิตพนักงานออฟฟิศในเมืองใหญ่ค่ะ แถมยังรับหน้าที่เป็นป๋าดันให้นางเอกน้องใหม่ โบนัชลัย พร้อมกับออกปากว่าถึงจะผ่านงานหนังมาหลายบทบาทตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีเต็ม แต่บทพระเอกตลกในเรื่องนี้ไม่ง่ายเลยละค่ะ
ยากนะครับ แต่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันท้าทาย แล้วก็ผมเชื่อว่าในฐานะของนักแสดงทุกๆคนเนี่ยครับอยากจะทำงานที่มันยากๆแบบนี้ แล้วก็มันเป็นอะไรที่พอถ้าเกิดเราทำได้แล้วเรารู้สึกว่าเราจะภูมิใจครับ
นอกจากงานหนังแล้วนะคะ หนุ่ม Tik ยังแบ่งเวลารับงานละครอีกสองเรื่องรวด ซึ่งคนที่แฮปปี้กับการคืนวงการละครของเจ้าตัวที่สุด คงหนีไม่พ้นศรีภรรยาพีชสิตามนค่ะ
ถ้าคิดแทนเขานะเขาก็น่าจะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะ เพราะว่าก็ได้เห็นเรามาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะทำงานในรูปแบบไหนเนี่ยเขาก็บอกผมเสมอว่าเขาก็มีความสุขตลอดที่ที่ผมเห็นผมทำงานแบบนี้ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์เขาก็บอกว่าดีเหมือนกันที่ทำให้แฟนๆมีความสุขเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าทุกๆคนก็ถามหาหรือแม้แต่เวลาเขาเองเนี่ยไปไหนมาไหนก็จะมีคนถามถึงว่าเมื่อไหร่ที่จะเล่นละคร ตอนนี้ก็มีคำตอบได้แล้ว
ส่วนใครที่หวังจะให้หนุ่ม Tik ควงภรรยามาออกงานเหมือนดาราคู่อื่นๆบ้างคงต้องรอเก้อนะคะ เพราะเจ้าตัวให้เหตุผลว่าทำงานคนละสายงานก็เลยไม่สะดวกที่จะรับงานคู่ค่ะ
นะยิ้มไม่หุบเลยนะครับสาวๆ
โอ้โห เป็นคนที่หล่อเป๊ะมากจริงๆนะคะ ยังไงก็ติดตามนะคะทั้งผลงานหนังแล้วก็ละครของพี่
<laughs>
Tik Jesdaporn Pholdee ด้วยนะคะ
ครับส่วนตอนนี้นะครับ